วอลเลย์บอลชายกัมพูชา หวังลุ้นเหรียญทองซีเกมส์ อุ่นเครื่องรอบ 2 ชนะฝรั่งเศส 3-1 สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับ ลูกยางชายกัมพูชาชุดซีเกม 2023 นะครับ ก็ได้โชว์ฟอร์มเฉียบ สามารถตบเอาชนะเด็กฝรั่งเศส อายุไม่เกิน 19 ปี สมาคมลูกยางเขมรให้สัญญากับแฟนๆ เอาเหรียญทองมาให้ได้ ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 การแข่งขันวอลเลย์บอลชายนัดกระชับมิตรระหว่างทีมชาติกัมพูชาพบทีมชาติฝรั่งเศส รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนัดที่ 2 ที่สนามกีฬาแห่งชาติโอลิมปิกที่ประเทศกัมพูชา โดยนัดแรกกัมพูชาแพ้ไป 3 เซตรวด อย่างไรก็ตามลูกยางชายกัมพูชาได้แก้ตัวนัดที่ 2 สามารถเอาชนะไปได้ 3-1 เซตด้วยคะแนน 25-20 25-21 21-25 และ 25-19 ซึ่งหลังจากจบเกมแล้วนะครับ สมาคมวอลเลย์บอลกัมพูชาได้โพสต์ขอบคุณแฟนๆ ที่มีส่วนช่วยกระตุ้นนักกีฬาจนทำผลงานได้ดี เล่นได้อย่างมั่นใจ โค้ชและผู้เล่นให้คำมั่นสัญญากับทุกคนว่า จะยังฝึกฝนและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านเทคนิคเพิ่มเติม เพื่อให้ประสบความสำเร็จในซีเกม 2023 นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำมั่นสัญญาจากสมาคมวอลเลย์บอลของกัมพูชานะครับ ที่ จะยืนยันนะครับว่าจะพยายามคว้าเหรียญทองและ ทำให้ได้นะครับในการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชานั้นนะครับ ก็เนาะ ก็เอาใจช่วยด้วยนะครับ สำหรับวอลเลย์บอลชายของเรานะครับ แต่ว่าเราก็ไม่กลัวเหมือนกันนะครับ เราก็เอาใจช่วยนะครับให้ ทีมชายของเราสามารถเอาชนะเจ้าภาพได้ และสามารถคว้าเหรียญทองได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ